สวัสดีครับ เรามาต่อกันในส่วนของ Toolbar กันนะครับผม อย่างแรกครับ Selection Tool Selection Tool ใช้สำหรับเลือก Object นะครับ ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการเลือก Object อันนี้คือใครไม่ได้ พอเราใช้ Select Tool นะครับปึ๊บ ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ Free Transform Tool ใช้สำหรับการหมุนหรือปรับขนาดกับวัตถุครับ นี่หมุน ปรับขนาด กับวัตถุ ต่อไปนะครับ Polygon Tool ใช้สำหรับสร้างรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ ไปที่ Axis Warp Tool ครับ Axis Warp Tool ใช้สำหรับขยับส่วนของรูปโดยไม่ต้องวาดนั่นเองนะครับ เราจะทำการปักหมุดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะดึงมันออกมา นี่ครับ จะเป็นการขยับส่วนของรูปนะครับ เราปักไว้ปึ๊บ ส่วน ส่วนที่เราปักไว้มันจะไม่ขยับออกมานะครับ นี่ครับ เราจะได้แบบนี้ ต่อไปนะครับ เรามาในส่วนของ Fluid Brush Tool นะฮะ Fluid Brush Tool ฮะ เป็นแปรงระบายสีลงในภาพที่มีลูกเล่นมากขึ้นครับ มันจะเป็นแปรงที่มีลูกเล่นนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ สามารถปรับให้มัน smooth ขึ้น สมมติว่าผมลากเส้นหยักเงี้ยปุ๊บ เห็นไหม เส้นจะสามารถทำให้มันตรงได้นะฮะ สมมติว่าเราเป็นคนมือสั่นปุ๊บ เห็นไหม เส้นจะปรับให้เหมือนว่าไปทิศทางให้มันตรงขึ้นนะครับ มันเป็นการคาดเดาครับ มันไม่ได้ถือกับทำให้มันตรงมาเลยนะฮะ อันนี้ผมลากตรง เห็นไหมฮะ ปานนี้ฮะ ลูกเล่นเยอะมากฮะ กับตัวนี้ ก็ดูดูกันได้ฮะ มาดูลูกเล่นได้ฮะ ต่อไปครับ ไปที่ Classic Brush Tool ครับ เป็นแปรงระบายสีธรรมดาเนี่ยแหละครับ สำหรับใช้วาดรูปครับ ไม่มีอะไรมากครับ จะมาระบายสีหรือวาดรูปก็ได้ ต่อไปครับ ไปที่ Pencil Tool Pencil Tool ใช้สำหรับวาดเส้นตรงและเส้นโค้งมาในทางทิศทางต่างๆนะฮะ เห็นไหมฮะ เส้นตรงฮะ สามารถวาดทิศทางนะฮะ จะเส้นมันจะออกมาตรงเลยนะฮะ เป็นอะไรที่สะดวกสบายนะครับในการลากเส้นจะทำให้มันตรง เราอยากได้เส้นตรงเราก็ใช้ Pencil Tool ฮะ ต่อไปฮะ Pen Tool Pen Tool เป็นเครื่องมือใช้สำหรับสร้างเส้นพาธนะฮะ สร้างเส้นพาธเป็นไง เป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะ Pen Tool ต่อไปครับ เรามาในส่วนของ Rectangle Tool ฮะ Rectangle Tool นะฮะ จะเป็นเครื่องมือเอาไว้วาดสี่เหลี่ยมมุมฉากประเภทต่างๆนะฮะ สามารถเลือกสีก่อนจะสร้างมาเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะฮะ ต่อไปครับ Oval Tool Oval Tool ใช้สำหรับวาดรูปวงกลมและวงรีครับ Oval Tool ต่อไปครับ Polystar Tool ครับ เครื่องมือสำหรับใช้วาดรูปหลายเหลี่ยมนะฮะ ต่อไปครับ เครื่องมือสำหรับวาดเส้นตรงครับ Line Tool อันนี้จะเป็นการลากเส้นเลยนะฮะ เชื่อมอีกจุดกับอีกจุดได้ปึ๊บนะครับ Line Tool สร้างเป็นกล่องสี่เหลี่ยม กล่องมันตรงตรงไหนวะ ไม่ตรงนะครับ ต่อไปครับ ไปที่ Text Tool ครับ Text Tool ใช้สำหรับพิมพ์ข้อความนะครับ เป็นกล่องข้อความกล่องนะครับ วาดกล่องสร้างกล่องข้อความลงมาครับ แล้วก็พิมพ์ สวัสดีครับ ครับ สามารถเปลี่ยนสีคำข้างใน ปรับขนาดปรับไซส์ปรับตัวหนาครับ ตรงนี้ ต่อไปครับ Eraser Tool ครับ เป็นยางลบนะครับ ยางลบใช้สำหรับลบเส้นนะครับ ลบรูปที่เราสร้างขึ้นมาครับ ลบ ลบไปแล้วก็ลบออกไป ปรับไซส์ปรับอะไรได้ครับ ต่อไปครับ ไปที่ Paint Bucket Tool ครับ Paint Bucket Tool จะเป็นถังสีสำหรับการใส่สีนะครับ เราเลือกสีตรงนี้ สีเขียว นี่ครับ เทลงไป ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ Eyedropper Tool ครับ ใช้สำหรับดูสีต้องการนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกัน เป็นสีชมพู สมมติว่ามาเป็นสีชมพูอยู่นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูมันเป็นสีชมพู นี่ครับ มาเป็นสีชมพูนะครับ สมมติว่าเราอยากได้สีเขียวตรงนี้ ให้กดที่ Eyedropper นะฮะ พอกด Eyedropper ครับ กดคลิกปุ๊บ อ่ะ เราก็จะได้สีเขียวมาละนะครับ ต่อไปครับ Camera ตัวช่วยจำลองกล้องในชีวิตจริงนะครับ มันจะจำลองกล้องเป็นคล้ายๆแนวกล้องสำหรับถ่ายรูปนะฮะ เอาไว้ใช้อำนวยความสะดวกในการสร้างแอนิเมชันโดยที่ว่าเออเราไม่อยากจะสร้างซีนต่อไปหรือไงเราขยับแล้วเราก็มาวาดต่อวาดต่อขยับไป ยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับ hand tool hand tool ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ใช้แค่ขยับมุมกล้อง แค่นี้เลยครับ ขยับแผ่นกระดาษแบบเลือกมาดู นี้เราจะดูนี้เราก็มาวาดตรงนี้ต่อ ลากมาลากมา ต่อไปครับ zoom to zoom to ครับ ใช้ย่อขยายครับ ถ้าเราเลือกบวกตัวนี้มันจะซูมเข้าไปเรื่อยๆครับ ยัน สองพันเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือซูมออก เยอะไปนะครับ ประมาณนี้